ทุกคนคะตอนนี้เขาอยู่ที่เซเว่นนะหมู่บ้านก็คือว่าเขาเห็นหมาอยู่เซเว่น3ตัวแต่ว่ามันมีร่องรอยของไส้กรอกแต่จริงๆมันเยอะกว่านี้นะตอนหนูเดินออกมาเอ้ยตอนหนูเดินเข้าเซเว่น นี่นี่นี่ นี่อีก ไส้กรอกเออคือแบบเหมือนนางแบบไม่กินน่ะ แล้วหันแบบหนูก็เลยว่าเออสงสัยไม่อยากกินไส้กรอกอยากกินอาหารหมาหนูก็เลยไปซื้ออาหารหมามาไปที่หนูอ้วนนะหนูบอกว่าน้อง
ไม่เหลียวมาอยู่
ไม่สนใจ น้อง กินไหม โคตรหยิ่งเลยมาเซเว่นที่อื่นคือวิ่ง โคตรหยิ่งเลยเหมือนแบบ
มันอิ่ม
น่าจะได้กินมาตลอดอะไรเงี้ยไส้กรอกคือละเกะละกะ เดี๋ยวดูว่านางได้กินแล้วนางจะไปไหน
ถ้าเปิดแล้วไม่มีใครกินล่ะ
น้องก็เอาไปให้มันนี่กับชาแนล กินไหม
<laughs> เอามันเลยเอา <laughs> เอาอย่าวิ่ง
ไม่ยิงแล้ว เห็นไหมนางกินอันนี้นางชอบมาเร็ว เอ๊ะรอได้ นี่แม่กินก็ใส่กรอกนี่เสียดายไส้กรอกมากเลยนะรู้เปล่า คนที่เขาซื้อให้อ่ะเขาจะเสียใจ
ไอ้นั่นล่ะ
นะ
ไอ้นั่นล่ะ
มันไม่มามันยิง เอ้า อย่ากัดกันนะ จะกัดกันอุ้ยมันกลัวตัวนี้มา ใช่